ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TNW Ranger และอยู่กับผมนนท์ในเกม Line Ranger กันครับ ก็วันนี้ก็คือวันปิดลีก PVP เพชรที่ได้มานะครับ ก็ จะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่คุณเลย ส่วนผมจบอาทิตย์นี้ผมจบMaster 3นะครับ เล่นไม่ทันก็เลยจบแค่นี้ ส่วนทีมผมหน้าปัจจุบันก็ ปรับเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับ แต่ทีมที่อยู่ตัวณตอนนี้ก็ ทีมประมาณนี้ ให้ดู ประมาณนี้ครับผม10ตัว เป็นโทวะสล็อต เอ็ดเวิร์ดแสง เจสสิก้า เอลซ่า จระเข้บาวล็อกซีโออาม่าแล้วก็เยลลี่นะครับ ใช้10ตัวนี้ ส่วนก็การ PVP ตอนนี้ก็ยังถือว่า มาแรงนะครับกับตัวเต่าเลนเราจะรีหาเต่าเลนแล้วกัน แต่ผมมองว่าเต่าเลนเก่งได้ไม่นานนะ แต่ก็ใกล้จะหมดเดือนของเต่าเลนนะครับ อีก10กว่าวันนะฮะ ก็ประมาณนั้น แป๊บหนึ่งเขาขอหาดีหาก่อนแล้วกันนะครับ พูดถึงเกียร์ก่อนแล้วกัน ตอนนี้ก็ยังมีเพิ่มโอกาสของเต่าเลนอยู่นะ แต่ไม่ใช่คู่เทพครับ เป็นเต่าเลนกับโคโลโคโลนะฮะ โฮโลโฮโลพูดผิด <laughs> นะครับขออภัย กับสร้อย1080 ค่าเป็นพื้นฐานนะสับธาตุน้ำ ใครที่มีอยากมีรถแร่ช่องท้ายสับธาตุน้ำนะก็แนะนำให้สุ่มนะ บางประมาณนั้นประมาณนั้น แต่ rate drop ค่อนข้างจะออกยากอยู่นะก็เหลืออีกเวลาอีก15ชั่วโมงนะครับ ส่วน คู่นี้เหลืออีก15ชั่วโมงเหมือนกัน ส่วนอย่างอื่นก็ เท่าเดิมนะฮะ ต่อไปก็ อะไรดีล่ะ อ๋อใช่พูดถึงเรื่องขนนกด้วยแล้วกัน ขนนกนะครับ เดือนนี้ผมเพิ่มประมาณ20วันนะครับก็นับตั้งแต่โคโลโบเข้าผมได้ขนนกเพิ่มเข้ามา 1,000 ขนนกนะ ตอนแรกมีอยู่ 65,000 ตอนนี้มีอยู่ 66,000 แล้วนะฮะ ก็ฟาร์ม ดาวเคราะห์ไป ก็ฟาร์มพวกนี้ไปนะฮะ นี่ไงผมฟาร์มพวกนี้ไป ก็ได้มานะครับ ก็ดีอยู่ 20 วันได้มา1,100 ก็ตีว่า อาทิตย์10 วันได้500ขนนกครับผม ตีว่าประมาณนั้น ตีว่าประมาณนั้นนะ ต่อไปก็เป็น กีวอน่าจะยังไม่มา อ้าวมาแล้ว โอเค หาบ้านตีก่อนแล้วกัน คนที่เราจะชนะได้ชัวร์ๆนะครับ <laughs> ทีมนี้ก็ได้ โอเค หยิบไปไม่หมดด้วยนะ รีบไปเกิด โอเค อ๋อ ก็ถ้ามีเสียงฟ้าร้องอะไรเข้าก็ต้องขออภัยนะครับ แถวที่ผมอยู่มันฝนตกนิดนึง โอเคนะครับ ไหนดูซิว่าเราจะได้ที่หนึ่งของ กิลหรือเปล่าแต่ผมก็จบ combo ทุกครั้งนะสำหรับตอน guild war โอเคเราก็ต้องการเพชรกิลนะเพื่อไปเอากบม่วงเดือนหน้า โอเค โอเคโอเค ตอนนี้ก็มีไอ้นี่เยอะอยู่นะครับสำหรับผม มีกบฟ้าเยอะอยู่เพราะว่าเดือนนี้ไม่ได้สุ่มนะครับ ก็สุ่มแหละสุ่มไปเล่นๆประมาณ40ตัวนะครับก็ไม่ได้อะไรเลย ส่วนกบในคลังก็มีเยอะครับผมเดี๋ยวค่อยเปิดให้ดูตอนฟาร์มอันนี้เสร็จแล้วแล้วกัน โอเค ก็น่าจะ combo มั้ง combo ทีมน่าจะโอเคฝ่ายก็มาครับก็ดีครับผม ออกมาแล้วก็ให้ตัวอื่นของผม buff เพิ่มความเร็วโจมตี ใน guild war เป็นการโจมตีปกนับเป็นการโจมตีต่อครั้งนะครับไม่นับเป็น damage ทีม combo โอเค เดี๋ยวผมค่อยเล่นนอกรอบเอาแล้วกัน ให้ดูเลยนะลืม ผมพูดว่าจะให้ดูเลยนะ โอเคก็จบไปนะครับ โอเคได้เกียร์มาอีก2ชิ้นนะ ไหนตอนนี้ผมน่าจะอยู่อันดับหนึ่งนะไงอันดับหนึ่งของกิล ทำแต้มไปทั้งหมด151นะครับ ต่อไปก็ให้ดูกบแล้วกัน เอากบธรรมดาก่อน ยกเลิกก็11ตัวนะไอตอนนั้นผมเกียร์หานะฮะโอเคอยู่ใกล้ๆ11ตัวครับผม ต่อไปก็เป็นกบร่าง hyper กบร่าง ultra นะครับมีอยู่59ตัวครับทำ max ได้3ตัวเกือบ3ตัวพูดงี้ดีกว่า ต่อไปก็เป็นร่าง hyper ครับผมมี10ตัวนะครับ ก็นั่นแหละ ยังไม่สามารถทำ max ได้ ก็เล็งว่าจะทำเอ็ดเวิร์ดแสง max อยู่นะครับแต่ก็ยังแค่คิด ต่อไปก็ไป PVP หาเตาเล่นเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ทีมนี้ไม่มีนะครับ ทีมนี้ไม่มี ทีมนี้มีเจเมอร์เจเมอร์ก็ยังเป็นตัวที่ผมอยากได้นะหวังว่าปีนี้จะได้นะครับ หยุดเวลาไม่ใช่เต่าเลน โรรันโจไม่เอานะครับ ทีมนี้ชนะได้อยู่นะแต่ก็ตึงอยู่นะครับเยลลี่แม็ก เดี๋ยวผมจะให้สู้ให้ดูแล้วกันผมยังมองว่าเยลลี่เป็นตัวที่โหดเลยนะ เพราะว่าด้วยความสามารถของมันนั้น ยอมนำเย้ายวนครับติดธาตุมืดเป็นหลักนะ ชนะทางธาตุเป็นหลัก ก็จะโดนพวกธาตุมืดนะครับ โอเค เยลลี่จุดเด่นก็คือเอามาฆ่าตัวที่มันฆ่าไม่ตายนะครับสำหรับผมนะ สำหรับคนอื่นอาจจะมองเป็นอย่างอื่นก็ได้ ส่วนผมเอาเยลลี่มาฆ่าตัวที่ฆ่าไม่ตายเช่นดัตเงี้ย ฆ่าไม่ตายก็ให้เยลลี่พีชีพเอานะครับ จะได้ฆ่าดัตได้ดัตก็จะคืนชีพเข้ามาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ค่อยกระทืบมันให้ตายนะครับ ส่วนตอนแรกก็ลองเอานัตสึเข้ามาเล่นดูนะ เดี๋ยวจะลองให้นัตสึเข้ามาเล่นดูนะครับ เป็นทีมบุกเร็วประมาณนั้นแต่ดูบอสซีโอดิ บทจะเก่งก็เก่งนะครับ เปลี่ยนแบบเถื่อนมาก เห็นไหมโห เปลี่ยนแบบสุดจออ่ะ แต่ถ้าเจมเมอร์นี่ combo จะดีกว่าครับเพราะว่าเป็นแร่หนืดแต่เดี๋ยวนี้เขาก็เล่น combo เริ่มมาเล่นทาง ตัวหนืดนะครับเพราะว่ามีความสามารถอย่างพวกเต่าเลนเข้ามา <coughs> ขออภัยกับเสียงครับ ก็ เต่าเลนก็เก่งนะสำหรับเดือนนี้ก็เขาเลยมาเล่น combo พวกตัวหนืดกันนะครับ แต่ตัวเขาไอ combo ตัวหนืดก็ได้แหละเอ๊ะตัวเรียบร้อยไป2ตัวแล้วครับ เต่าเลนกับโยซะด้วย ก็มันมีตัวเซลลี่นาฬิกาปู่เข้ามานะ เกมบุกเร็วก็ถือว่าดีเลยแหละ ไอดีนี้โอ้ เถื่อนมาก ขอรีหนีแล้วกัน อยากได้เต่าเลนแบบเดิมอ่ะ ตอนนี้ไม่เอานะครับ ทีมนี้ไม่มีเต่าเลนนะ อุ้ยเย็นไอ เอ็นเวอร์แสงแม็กโอเคทีมนี้มีตัวหนึ่ง โอเค เดี๋ยวผมไปหยิบทีม ตัวเร็วมาแล้วกันครับ เน้นแบบ ออกตัวเร็ว ทีมไวผมก็ใส่เกียร์มานี้ครับผม ตอนแรกก็มาทดสอบแต่ถ้าจะใส่เกียร์ดีกว่านี้ก็ใส่ได้นะครับผมแต่ผมยังไม่ได้ปรับเท่าไหร่ ก็ใช้ประมาณนี้ไปก่อนแล้วกัน โอเคลองดูนะครับ อ่ะลอง ตอนแรกจะเอาคือถ้าเป็นผมนะผมแนะนำว่าให้เอาตัวอื่นมากกว่านัตสึอีกนะเช่นโยมิอะไรก็ได้ แต่โยมิของผมมันเลเวลมันไม่ max ไงประเด็นมันก็เลย ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามันเติมช้าครับผม มันออกตัวช้านั่นแหละง่ายๆ โอเคซูมออกสักหน่อยแล้วกัน นัตสึข้อดีนะคือยกเลิกอมตะยกเลิกผลลัพธ์ปั๊บ แล้วก็ยกเลิกหิวเลือดคือยกเลิกทุกอย่างครับผมถ้าโดนนะถ้าโดนใช้คำว่าถ้าโดนแต่ก็ยิงแม่นอยู่แหละ สำหรับนัตสึนะ แต่ข้อเสียคือมันเป็นธาตุไฟครับผมง่ายๆเลย เห็นไหมทีมนี้คือทีมบุกเร็วนะ ก็เป็น นัตสึคอยเอามา buff นะครับ เพิ่ม speed โอเคนี่ไง ก็ประมาณนี้ครับผมสับนาสึ ก็ถือว่าดีนะนาสึ อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับนาสึนะ เห็นไหมทีมบุกเร็วนะผม อ่ะเอานาสึอีกสักตาหนึ่งแล้วกัน ทีมนี้มีโยตัวเดียวนะครับทีทิ้งเตาเล่น โอ้ โหอยู่นะ แต่เขาเป็นทีมออกตัวช้านะไม่มีตัวอบัฟความเร็วอ่ะเราจะลองสู้ดูแล้วกัน อ้าวคนน้องหมด งั้นก็ มันก็ได้แค่นี้แหละอ่ะก็เทสประมาณนี้แล้วกัน ส่วนชนะก็ตามที่เห็นครับผมชนะมา2รอบ แต่มีรอบที่แพ้แบบไม่ควรแพ้นะคือเกมบั๊กครับผมเนี่ยคนเนี้ย คือเขาไม่ได้โกงหรืออะไรนะแต่เกมบั๊ก ทุกทีอะถ้าคนดูเห็นของผมใช่ไหมผมจะชอบใช้ทีม2เพื่อทีมบุกแต่อันเนี้ยผมเอามาเล่นปุ๊บอะมันกลายเป็นทีม1แล้วตอนแรกก็หยิบมาแล้วแหละเกมมันบั๊กครับผมก็เลยมันหยิบทีม1มาเล่นผมก็เลยโอเค ลองดูว่าจะชนะไหม สรุป3-10ไม่ไหวครับผมก็เลยกดยอมไป ก็อย่างนี้เลย เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยสมมติผมจะสู้กับคนนี้ใช่ไหมอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ยผมก็ยังเป็นทีม2อยู่เห็นป่ะแต่ตอนแรกที่ผมเข้ามามันเป็นทีมเนี้ย ซึ่งแบบโอ้โห จบเลยแพ้ไอชนะมา4รอบแพ้เลยนะครับ ก็อันนี้คือทีมที่ผมชนะมานะ ให้ดูรีเพย์แล้วกัน ว่าตัวอะไรทำงานมากที่สุดนะ คนนี้ก็มีชินจังแล้วก็เจมมืดนะเห็นไหมเจมมืดโดนลำนำไปแล้ว หันกลับมานะครับ ส่วน เอเวอร์แสงก็ทำงานนะก็ติดแร่ 1,000 นะครับ2ตัว นี่คือข้อดีของโทวะที่ออกตัวเร็วนะครับออกตัว3วิ แล้วก็แร่ใช้อยู่ที่500นะครับ ในทีมป้องกันนะในทีมป้องกัน ก็ประมาณนี้ อีไฟยังไม่ได้ใช้น้ำแข็งครับ ซูมออกสักหน่อย อีไฟเลยที่จะไม่ใช้น้ำแข็งครับเพื่อเอาแต้มนะ แต่ก็เป็นทางเลือกที่ผิดครับผมระหว่างแต้มน้อยกับแพ้ผมว่าเอาแต้มน้อยดีกว่านะแต่เขาเลือกที่จะไม่ใช้นะครับ เอาใช้ แต่ก็น่าจะช้าไปครับทีมผมก่อตัวได้ละก็น่าจะใบรัวๆก็ขี้รัวๆนะครับ เพราะมีตัว มูนไอซ็อกกี้บัฟขี้อยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็ความเร็วในการโจมตีอีก ก็เลยน่าจะขี้แรงอยู่แหละ ก็เลยนั่นแหละแพ้ไปตามปริยายครับผม ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ โดยทีมนึงก็เป็นคนนี้นะ โอเคก็โอ้เป็นคู่เทพนะระหว่างโยกับเต่าเลนนะครับ ในคู่เทพเลยเว้ย ก็ประมาณนี้ครับผม ให้ดูซูมมาที่โยกับเต่าเลนแล้วกันโยยังยืนได้นะ โยหายครับผมโดนขี้ไป2รอบ ส่วนเต่าเลนก็ยังโดนสตันง่ายนะเพราะมันยืนจุดใกล้ครับผม โอเคก็ขอใช้น้ำแข็งมานะ ผมยังไม่เห็นเขาใส่ฟ้าที่หัวเลยนะเอาตรงแล้ว คือผมมองไม่เห็นเอง ก็โยยังถือว่ายืนได้นะน่าจะใส่เกียร์ดีอยู่ครับผม โอ้ยน้ำแข็ง กดโล่ครับผมกดคูณเลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลา ก็ประมาณนี้อ่ะกดคูณ1แล้วกันน่าจะเห็นหลายๆอย่างมากกว่า ก็ตอนนี้นะครับก็เต่าเลนยังโดนสตันอยู่นะ ส่วนโยนั้นยังยืนอยู่ยังยืนอยู่ <coughs> ก็โดนสตันหนักอยู่นะ มันโดน skill ง่ายครับผมส่วนตัวนะส่วนตัวสำหรับโย ส่วนเต่าเลนเขาค่อนจะยืนใกล้ไปนะครับ ก็โดนใบก่อนออก skill บ้างโดน stun ก่อนออก skill ครับ ก็ประมาณนั้นประมาณนั้น ทีมเขาก็โอ้ก็ดีอยู่นะมีตัวเทพ3ตัวครับ ก็เป็นเจสสิก้าแสงสล็อตแล้วก็เจมืด3ตัวนะครับ แล้วก็แพ้ไป เพราะทีมผมก่อตัวได้ก่อนนะครับ ก็ประมาณนั้นประมาณนั้น โอเคก็ขอตัดจบเลยแล้วกัน ก็คงจะมีประมาณนี้แหละส่วนอันนี้ผมน่าจะรีไปแล้ว อ่ะรีไปแล้วนะครับก็ไม่เอาแล้วกันเพราะว่า แม็กหมดแล้วครับสับพี100ก็ยังเหลือตู้เพิ่มโอกาสอยู่นะสำหรับใครที่อยากได้เกียร์ชิ้นนี้ ส่วนผมยังหวังรอเกียร์ชิ้นนี้อยู่นะเป็นผ้าคาดเอวของ อามิดามารุ ก็ต้องการอย่างมากเลยนะครับ เป็นเกียร์ระดับ rare แต่ไม่ rare เท่าคิคุนะคิคุ rare กว่านะครับคิคุนี่คือ สักวันหนึ่งก็น่าจะเอากลับมาขายนะผมก็แนะนำว่าถ้าใครอยากจะยกระดับทีมนะก็ว่า ควรจะ กำเพชรไว้สัก ถ้าจะเอา7ดาวนะผมแนะนำว่าให้กำไว้สัก มันการันตีเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมดูแป๊บนึง มันการันตีที่ว่า กี่ครั้งนะ เลือก7ดาว25ครั้งนะครับก็ตีว่า 5,000 ก็ให้กำเพชรไว้สัก 5,000 นะครับผมถ้าจะเอาดาบพวกดาบคีคุนะภายใน 5,000 ก็น่าจะออกสัก2ดาบครับผม 2,500 เพชรต่อดาบ1เล่มนะครับสมมติว่ามีค่าดาบประมาณดาบคีคุมานะ ก็ตีแน่นอนครับผมอ่ะให้ดูแล้วกันเผื่อใครไม่เห็นภาพ ก็เป็นเกียร์ที่ระดับตำนานใช้กันอยู่นะส่วนมากใช้กันครับผม ยกเว้นพวกตัวที่แบบตัวชนเขาจะไม่ใช้กัน เช่นอันเนี้ยสร้าง ranger ใหม่เนี่ยเขาจะใช้อย่างอื่นเนี่ยแต่สมมติเขาใช้ดาคิคุกันหมดละ กันนะครับผมอัตราโจมตีโดนแน่นอนของทักษะนะครับเดี๋ยวก็ต้องวนกลับมาขายครับผมในสัก collabo หนึ่ง ประมาณนั้นประมาณนั้น ก็เขาก็ใช้คนที่หนึ่งของโลกตอนนี้ใช้อยู่กี่เล่มเนี่ย3 4ดาบ4แล้วก็ง้าว2นะครับเป็น6ส่วนดูเรียสเอามา buff เลือดกับความสามารถ hyper ก็เลยออกตัวเร็วโอเค ก็ทีมเขาครับผมยังใช้ เตาเล่นอยู่เดือนนี้แข็งแกร่งครับผมกับตัวเนืดกี่ตัวเนี่ย1ตัว2 3นะครับ ก็ใช้ไป3ตัวนะแล้วก็หยุดเวลา2ตัวเป็นเต่าเลนกับ รูเดียส ก็ประมาณนั้นประมาณนั้น เราทีมป้องกันครับทีมบวกเขาน่าจะใช้อย่างอื่น ใช่ทีมบวกเขาใช้พวก นี้น่าจะใช่ ใช้ทีม1ครับผม เขาก็มีทนายนะทนายยังเป็นหนึ่งตัวที่เก่งนะครับ ก็ค่าทุกคนก็น่าจะรู้กันแหละ ใบแม่นใบหลังก็ประมาณนั้นแล้วกัน ก็คงจะมีประมาณสับคลิปนี้ตอนนี้เพชรก็มีอยู่ที่ 8,720 ก็ level up ขึ้นมาจากตำนาน1เป็นตำนาน2แล้วนะ ก็เพิ่มมาอีก15เพชรครับผมตอนแรกมีอยู่8,705 บวกมาอีก15จาก level up ก็กลายเป็น8,720 นะครับ ก็หวังว่าจะเก็บให้ได้สัก 9,000 เพื่อมี collabo ที่ชอบก็ประมาณนั้นแล้วกัน อาจจะเอาดาคิคุก่อนก็ได้ ก็ต้องดูว่าอะไรจะมาก่อนระหว่างพวกค่าดาคิคุกับเกียร์จันทาก็คงจะมีประมาณนี้ครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการสุ่มแล้วกันสำหรับคนที่ยังอยากได้เตาเรียนกับโยอยู่ ก็ยังมีโอกาสที่จะได้เต่าเรียนอยู่นะตอนนี้ก็ยังเพิ่มโอกาสอยู่ก็คงจะมีประมาณนี้ครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการสุ่มแล้วกัน บายครับผม
Bring back the summer.